มาริโอโฟน สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าหลุดจำนำตัวใหม่มานำเสนอนะครับผม ตัวนี้คือ vivo วาย เก้าสิบ นะครับ เป็น vivo ราคาประหยัดสเปคจัดเต็มนะฮะผม ตัวนี้มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่มาก ใหญ่ถึง หกจุดสองสอง นิ้ว ไม่รู้มันจะใหญ่ไปขนาดไหนนะ <laughs> เหี้ยแม่งใหญ่จริงๆนะฮะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีดำ ดำแบบดำสนิทเลยนะครับ ดำสวยมากนะ เป็นดำดุนะฮะ ดำด้านนะ ซึ่งมัน เฮ้ย มันสวยว่ะ ราคาแค่นี้ทำไมมันสเปคดีขนาดนี้ ดูนะฮะ จอ จอก็สวยครับ เป็นจอ Full เอช ดี อย่างดีนะฮะ ดูนะครับ จอสวยมากครับ จอเนี่ยเหมือนรุ่นแพงๆ ราคาหมื่นกว่าบาทเลยนะครับผม แต่อันนี้ผมขายราคาแค่นี้เนี่ย รับรองว่าคุณภาพคุ้มมากเกินราคาอย่างแน่นอนครับ มาดูที่การตั้งค่ากันนะครับ ดูที่ เกี่ยวกับเครื่องนะฮะ ว่าจะเป็นโมเดล รอมแรมอะไรเงี้ย เขาจะบอกไว้หมดนะครับผม เดี๋ยวจะคิดว่า เฮ้ย ทำไมขายถูกขนาดนี้ ของก๊อปหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ Mario Phone ไม่มีของก๊อปขายนะครับผม ลองดูได้เลยนะฮะ อันนี้ฮะ โมเดลครับผม โอเคเลย ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ พร้อมจัดส่งทันทีนะฮะ สำหรับคนที่แบบ เอ้ย สนใจอยากได้โทรศัพท์ดีๆสักเครื่อง แต่ว่าอยากมีเงินเหลือไปเที่ยวที่อื่นด้วย ผมแนะนำนะฮะ Mario Phone ติดต่อได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆนะครับ กด Subscribe ติดตามเพจผมให้ดีๆนะฮะ เราจะมีของโพสต์แบบนี้นำเสนอแบบนี้กันตลอดนะครับ โอเคเลยนะฮะ และผม Mario Phone นะฮะ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีอะไรคำแนะนำเสนอ เม้นใต้คลิป Mario Phone สวัสดีครับ